<laughs> หัวเราะอะไรวะอ๋อวันนี้เราจะมาเล่นเกม ROV กันยังไงล่ะ ว่าแต่จะหัวเราะทำไมเนี่ยงงกดเข้าเกมไปเลยผมอยากจะบอกกับคุณผู้ชมนะครับว่า ROV เนี่ยผมไม่อยากจะคุยว่าผมเนี่ยฝึกซ้อมทุกวันอ้าวว่าแต่มันมีอัปเดตอะไรกันครับเนี่ยอ๋อสงสัยจะเป็นแพชใหม่มั้ง เล่นได้แล้วอุ้ยมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวผมจะกดไปให้ดูนะครับว่าผมได้ฝึกซ้อมทุกวันจริงๆถ้าเจอกำลังดาวน์โหลดโปรไฟล์อย่างนั้นเน่ะอ๋อมีโหลดอันนี้อีกเนี่ยโอ้ยนี่ขนาดผมเล่นทุกวันนั้นเนี่ยยังดาวน์โหลดนานขนาดนี้และถ้าคนที่เลิกเล่นเป็นนานๆเนี่ยมันจะดาวน์โหลดนานขนาดไหนฮะเนี่ยและเวลาก็ผ่านไปเกือบจะ1ชั่วโมงเต็มๆใช่แล้วฮะผมยังอัปเดตไม่เสร็จเลยเอาเป็นว่าผมจะไม่รอแล้วมันอัปเดตเสร็จแค่ไหนก็เอาแค่นั้นละกันพอมันอัปเดตแล้วเนี่ยรู้สึกว่าฉากหลังเนี่ยมันจะสวยแล้วมันก็เท่ขึ้นนี่หว่าและเดี๋ยวเราไปดูสถิติการซ้อมทุกวันของผมกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนี่ไงประวัติการเล่นอ้าวเล่นล่าสุดโหมดจัดอันดับวันที่5เดือน16เฮ้ยวันที่16เดือน5เวลา 3:47 เอ๊ะประวัติการเล่นผมหายไปไหน2เดือนวะเนี่ยสงสัยจะบั๊กGM เกมนี้เนี่ยไม่ดูแลระบบเกมเลยนะปล่อยให้ ID ผมบั๊กได้ยังไงกันเนี่ยแล้วตอนนี้มันมี skin ใหม่อะไรเข้ามาบ้างนะกดเข้าไปดูที่ร้านค้าสิโอ้เซลฟิตแต่ว่าเซลฟิตร่างนี้รู้สึกว่ามันเคยมีมาแล้วหรือเปล่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ skin ซูก้าเฮ้ยทำไม skin นี้สวยจังวะเนี่ย
I uphold the Pandharma.
ว้าว นี่มันคือโปรนักรบมังกรชัดๆเลยเจ้าตัวนี้ได้รับยังไงเนี่ยได้รับในกิจกรรมอย่างนั้นเหรอไหนขอกดไปดูหน่อยเปิดครบ6ครั้งได้รับเลยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยมันได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคุณผู้ชมผมจะเชื่อก็ได้ผมเป็นคนเชื่อคนง่ายแต่เติมสักนิดนึงละกัน yes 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 โอ้โห ดูนั่นสิคูปองมันเด้งขึ้นมาแล้วเป็น620คูปองข้ามาแล้วล่ะเจ้า skin แพนด้าสุดน่ารักมาดูซิว่าเปิด6ครั้งได้รับเลยจริงไหมเปิดทิปซ้ายรอบนึงกดไอ้นี่ไปเลยครับ มันก็จะเด้งเด้งแบบนี้ใช่ไหมแล้วได้อะไรมาเนี่ยคัมภีร์ขั้นสูงเมื่อเราเปิดอันนี้ครั้งหนึ่งเราได้อันขวาครั้งหนึ่งอ๋อเข้าใจแล้วแหมเข้าใจเล่นนะ GM โอเคแล้วเหมือนจะไอ้ตรงเนี้ยมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคุณผู้ชมโอ้โหได้คัมภีร์ขั้นสูงมาอีก10เปิดต่อครับ28มันก็เด้งเด้งเด้งไปเรื่อยๆนะหินเลื่อนขั้นนาคอสอย่างนั้นเหรอนี่ครับตัวที่ผมเลือกมาเป็นเจ้าโวขาดนะมาดูว่าจะได้เจ้าโวขาดหรือเปล่าหรือว่ากระเป๋าตังค์จะขาดหินเลื่อนขั้นบัตเตอร์ไฟเฉยเอาละเหลือกี่ครั้งอ่ะอีก2ครั้งเหรอเอ้ยก็ไม่แพงนะเนี่ยตัวนึงไม่กี่บาทเองนะฮะลูกแก้วแลโอเครอบสุดท้ายปะเราก็จะได้รับแล้วโอเคครับกดให้มันหมดไปเลยแต่ว่าเมื่อเรากดหมดเอ้ยได้โวขาดเฉยเลยว่ะคุณผู้ชมโอ้โหนี่ผมไม่ได้สุ่มมานานมากแล้วนะแปลว่าเทพธิดาแห่งโชคชะตาเนี่ยยังยืนยิ้มให้กับผมอยู่ละสินะโอเคครับได้โวขาดมาแต่ว่าถ้าเราเปิดอีก3ครั้งเราจะได้เจ้านี่ด้วยนะสีไพหรือเจ้าเซลฟิตเนี่ยแต่ว่าไม่เอาดีกว่านะเพราะว่าตังค์ตอนนี้หมดแล้วเราเปิดไอ้ตรงอันขวาไปเปิดไป5ครับแล้วเปิดอีก1ได้แล้ว Zuka Darwin: Tiger Hunter นี่ไงนอนซูก้ารับสิโอ้โหยินดีด้วยคุณได้รับ skin ใหม่นี่มันโปรจริงๆมันคือโปรแห่งนักรบมังกรเคยดูไหมคุณผู้ชมการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยรู้จักเปล่าชิคเก้นดูส <laughs> นี่คุณผู้ชมแล้วเราก็ได้รับเจ้านี่มาด้วยนะครับเจ้าโวขาดวันนี้กระเป๋าตังค์เราไม่ขาดแฮะเสียไปกี่คูปองนะไม่ถึง500คูปองแล้วได้ skin มา1กับฮีโร่มาเล่นใหม่อีก1ตัวตัวนี้ผมก็เลยไม่เป็นซะด้วยสิในที่สุดตอนนี้เราก็ได้ครอบครองซูก้าหรือนักรบมังกรของเราแล้วเราจะทำการฝึกซ้อมวิชากังฟูให้ยะผมได้ทำการฝึกซ้อมวิชาอย่างรวดเร็วจนคู่ต่อสู้มองตาไม่ทันวัชชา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 จนเขานั้น ได้เป็นนักรบมังกร เอาละนะตอนนี้ข้าพร้อมที่จะเจอของจริงแล้วล่ะนะหมดจัดอันดับอย่างนั้นนะมาเลยสิฉันไม่กลัวหรอก <laughs> เอ้าและตอนนี้ผมเหมือนจะโดน re-rank มาจนกลายเป็น rank Platinum แล้วนะคุณผู้ชมคือเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยเราอยู่ rank Diamond ใช่ไหมแต่ก็ดีแล้วล่ะมันจะได้ไม่มีระบบแบนนะฮะไม่ได้กดมานานรู้สึกมือเกร็งๆแข็งๆแน่นอนครับว่าซูก้าเราต้องเล่นเป็นอันนี้ flicker เอาไว้ flicker โยกอันนี้ก็เอาตามแนะนำนี่ไงลอกการบ้านเพื่อนไปอันนี้ไม่ต้องคิดเองส่วนเซต item เนี่ยผมจะเล่นเป็นเซต item อันนี้ครับเซตแรกเลยนี่คุณผู้ชมเดี๋ยวกดให้ดูใหม่อีกทีนี่เห็นเขาบอกว่าเนี่ยเขาปรับมาใหม่ใช่ปะไอ้บิสเบดอะไรเนี่ยเหมือนมันจะเพิ่มโอกาส critical นะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเล่นแพนด้าสาย cri กันเอ้ยแล้วก็ลืมเปลี่ยน rune นี่ครับ rune แพนด้านี่ rune เต้าด้าเป็น rune ติด cri เหมือนกันครับเน้น cri รัวๆเลยเอาละนะคุณผู้ชมการเล่น rank ของผมในรอบ2เดือนทีมเราเนี่ยมีแวนเฮลซิงใช่ไหมสามารถเล่นเป็น carry หรือว่า mage ก็ได้แต่ว่าเรามีตู่เล่นเป็น mage แล้วแล้วก็วูของเล่นฟาร์มอุ้ยมีอารัมคนเล่น roam ด้วยโอเคถือว่าสวยงามอารัมแท้แลตะลึงตึงโป๊ะสำหรับทีมนี้ดูทีมเขากันบ้างดีกว่าวูคองเจ้าลิงกังอย่างนั้นเนอะจะมาสู้โปนักรบมังกรแห่งเมืองจีนได้ยังไงทาร่าโอ้โหแท้ง2แล้วก็มีลูเมียที่นิ่มๆแล้วก็โจ๊กเกอร์โอ้โหโจ๊กเกอร์นี่ผมรู้สึกค่อนข้างแพ้ทางมากๆเลยนะเหมือนมันจะมี skill ไม่รับ damage ใช่ไหมโอเคเราจะไปเลนบนฮะแน่นอนครับชิ้นแรกเราจะออกมาเป็นเจ้ารองเท้ามาวิ่งก่อนเลยแล้วกันนะ skill กราฟ1แล้วกันเอาไว้ dash 2ทีเนื่องจากผมไม่ได้เล่นนานนะมืออาจจะไม่ไวเหมือนแต่ก่อนนะคุณผู้ชมคือแบบอาจจะกด skill นู่นนี่นั่นได้ไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่นี่ขอแก้ตัวไปก่อนเลยก่อนจะเริ่มโอ้ยเอางี้เลยเหรอทาร่าใจเย็นใจเย็นเรา rank Platinum เท่ากันไม่ใช่เหรอเราต้องค่อยๆคุยค่อยๆจาแล้วทาร่า skin มันเท่จังวะนี่ไงเฮ้ยแล้วมันมีโล่อะไรวะน่ะโอ้โหมาเดมาโอ้โหแล้วมันแรงว่ะมันแรงว่ะแต่ผมสายคีนะผมคีนะโอ้โหนี่มันกดเลนอย่างนี้เลยเหรอมาโอ้โหก็แรงเลยคุณผู้ชม <laughs> แรงเกินอ้าวแล้วคิวเรา first blood อย่างสวยงามฮะจังหวะนี้มันน่าจะแอบอยู่ในนี้แหละผมว่ามันต้องอยู่ในพุ่มนี้แหละมันรอจะ skill ใส่ผมเว้ยเอ้ามันลงไปซ้อนกลางเฉยทาร่าตัวนี้มันร้ายตัวนี้มันร้ายโอเคลิงมา gank แบบนี้ <laughs> ลิง มา gank แบบนี้ได้เหรอยืนเดินมาตรงๆแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยเอาทาร่าได้นะเนี่ยทาร่ามันห้าวเกินทาร่ามันห้าวเกินลิงจัดมาหน่อยจัดมาหน่อย จัดมันชุดใหญ่โอ้โหไม่ตายลิง skill ไม่โดนอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นนะเมื่อกี้ว่าวอ่ะไปเลยครับพอถอยเลยเพื่อนยาวเลยยาวเลยยาวดาดีดาวโดโดรอครับรอซ้อนจังหวะนี้เอาละสวยเพื่อนสวยหรือเปล่าไม่รู้สวยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าได้ kill ไปแล้วครับทีมเราหัวต่อหัวต่อผมมี skill force แล้วแล้วอารัมจับอย่างสวยอารัมจับ supporter หวดอย่างเดียวผมว่ามันจะโดดหนีไว้ผมจะเก็บโดดไว้นี่ไงผม dash กลับ dash ไป dash กลับแล้วก็แตกแต่ว่าเราก็ได้ kill แล้วเพื่อนก็ได้อีกหนึ่งตัวโอ้โห1แลก3คุ้มเห็นคือถ้าผมเล่นในโทรศัพท์เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าไม่ได้กินผมหรอกน่าจะได้ประมาณ3ตัวเลยแล้วก็3 kill ด้วยเมื่อตะกี้โอ้โหเพื่อนเราเข้มจัดเลยเลนล่างเฮ้ยลิงเอางั้นเลยเหรอลิงลองนี่ไปกินหน่อยไหมล่ะลองเจอกับด้าหน่อยไหมลิงลองเจอกับด้าหน่อยลิงเฮ้ยแล้วผมกดใจไม่ติดวะน่ะ มาดิ ulti โอ้โหว้าว flicker โยก flicker ไปไหนตีที่โอ้โหจังหวะ top five Thailand ชัดๆจังหวะนี้ถึงเราจะ ulti ว่าวก็เถอะละทาร่าใจเย็นลูกพี่ค่อยๆคุยกันไปลิงไปลิงไปลิงช่วยเพื่อนเล่นกลางเร็วเฮ้ยลิงมีโอ้โหวิ่งไปแบบลิงไฟวานอนติดเพลิงเอ้าหุ้ยลูเมียอะไรวะนะเฮ้ยตัดคลิปอย่างนี้เลยเหรอได้เหรอ step ไหนวะน่ะไปดูนักแข่งคนไหนมา <laughs> ไปดูนักแข่งคนไหนทำเฮ้ยมันรอดก็บ้าแล้วจริงๆรอดก็บ้าแล้วนี่ไงเจอโปนักรบมังกรหวดเข้าไปดิจะรอดได้ยังไงอะแบบนี้อะโอ้เดี๋ยวเล่นกลางไอ้นี่บ้าพลังไปแล้วไอ้นี่แกจะมาห้าวกับทีมฉันอย่างนั้นไปตายโอ้โห damage ไม่พอว่ะ อุ้ยอุ้ยลิงอุ้ยลิงโผล่มาไงลิงใจเย็นแล้วเราค่อยๆคุยกันเรายังคุยกันได้เราเป็นเพื่อนกันละนี่ไงคิดจะมาเอานักรบมังกรอย่างนั้นเหรอคิดผิดคิดใหม่ไอ้น้องคุณผู้ชมดูดิเราได้ buff ลิงฟรีเฉยได้ buff แดงกับ buff ฟ้ามานะฮะ buff ฟรีก็มีในโลกเหมือนกันนะเนี่ยได้เวลาละเก็บตกมาแล้วครับ เก็บสองเลยปะเนี่ย ที่โอ้โหวันที่แตกโคตรสวยเมื่อกี้แล้วก็มาเอามังกรต่อเลยครับเอามังกรต่อให้เพื่อนนักรบมังกรต้องเอามังกรแล้วเราเก็บ double kill ไปอย่างหล่อเลยฮะฮัลโหล motherfucker ทำอะไรอยู่จ๊ะลิงทำอะไรอยู่จ๊ะ อย่าฟาร์มให้พี่เห็นเข้าใจไหม เอ้าทาร่ามาทำไมทาร่า เรียบร้อยครับเมื่อกี้คือเดินมาแบบงงๆในดงชบามากๆเลยเมื่อตะกี้ เฮ้ยลิง ไปละเจอกันเมื่อชาติต้องการเอาว่ะคุณผู้ชม 8-1 ว่ะแพนด้าตัวนี้ไม่ธรรมดาว่ะมันไม่ใช่แพนด้ากินไผ่มันเป็นแพนด้ากินเลือดเอาล่ะและเลนกลางมาครับมีประเด็นทางสังคมเกิดขึ้นอีกแล้วโอ้โหแล้วผม ulti ไม่ทันเว้ยเมื่อกี้แล้วโดน ulti อิลูเมียมาอีกนี่แหละกระโดดไปที่หน้าไอ้เจ้านี่แหละโอ้โหคุณผู้ชมไปดีกว่าผมว่าไม่ดีละแบบนี้กดแข็งแล้วรอ skill cooldown แล้วเพื่อนช่วยชีวิตโอเคแล้วผม dash ออกมาปั๊บปั๊บปั๊บเป็นการกดแข็งครั้งแรกอ้าวแล้วกลางลิงลวงเข้าไปโอ้โหยังไงครับ flicker ออกครับป่าอย่างสวยไม่ใช่ป่าดิเมตป่าโอ้โหแล้วดูทีหายไปเลยอะไรครับเนี่ยทำไมลิงมันนุ่มนิ่มขนาดนี้ฮะกลางลอกอะไรครับโจ๊กเกอร์แตกหรือเปล่าเอาละครับแล้วจังหวะนี้ผมเข้ามาครับแล้วก็วิ่งออกไปแบบไม่มีอะไรแค่เข้ามาหลอกเฉยๆแล้วเราก็วนต่อมันเป็น step การเล่นแบบ200 IQ ครับดูการวิ่งวนจุดนี้นี่เป็นการวิ่งวนจุดยุทธศาสตร์นะเราจะวิ่งวนไปเรื่อยๆจนกว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจะงงครับเฮ้ยว่าทำไมมันไม่เข้ามาตีป้อมแล้วทำไมมันไม่ตีตัวเราเลยวะเนี่ยอะไรแบบนี้เอาล่ะแล้วเหมือนเขาจะห้าวเกินหรือเปล่าห้าวเกินหรือเปล่าทาร่าอะไรจะเอาเราหรือยังไงโอมนี่อาร์มผมมาแล้วบอกเลยว่าของเด็ดลิงถึงกับ wind walk หนีแล้วมันไม่ได้ wind walk หนีมัน wind walk มาสู้นี่หว่าเอาละผมว่าล่างทีเดียวหายผมบอกเลยว่าทีเดียวหายอ้าวไม่ได้ kill โดนลิงแย่งอะไรวะ skin นี้มันสุดยอดจริงๆผมยังไม่ได้ใช้พลังซิกเก็ตดูดเลยนะเนี่ยเอาละเหลือเจ้าพวกนี้ละเจอพลังซิกเก็ตดูด ที่กระดูดแตกหมดตี้แล้วก็เข้าไปยันศูนย์ใหญ่เขาแล้วก็ตีแตกไปแหมศูนย์ใหญ่ยังกับเป็นเกม One Punch Man โอ้โหคุณผู้ชมชนะอย่างง่ายดายมากๆเลยและคนที่เป็น MVP เนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นนักรบมังกรอย่างผมอยู่แล้วแน่นอนครับเป็นยังไงสกินใหม่พร้อมกับ MVP แล้วก็ kill เยอะสุดในทีมที่ผมใช้ฝีมือไปแค่ประมาณสัก 15% เองนะเนี่ยโอ้โหว้าว11 kill 1 death กับ5 assist เอาละครับคุณผู้ชมและส่วนในวันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างฮะชอบกันไหมกับเกม ROV ถ้าชอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูอีกนะแต่ว่าคุณผู้ชมอย่าลืมทำอะไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยคลิปนี้เนี่ยเป็นการเติมครั้งแรกในรอบหลายปีของผมเลยนะสำหรับเกม ROV เนี่ยก็ไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ายังมีส่วนวันนี้ผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมจากใจจริงๆเลยนะฮะไปละจุ๊บจุ๊บ